ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะไปที่อุดรนะคะ แล้วก็พอถึงอุดรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยนั่งรถไฟนะคะ ไปที่ เวียงจันทน์นั่นเองนะคะก็ไม่ต้องสงสัยนะว่า เรา พูดเสียงนี้ทำไมพูดว่ามันเหนื่อยมาก
นกแอร์สวัสดีครับประกาศเรียกขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายจากสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่
เหนื่อยมากจริงๆคือ
DD 300
ตั้งแต่
DD 300 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานอุดรธานีกรุณาเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องโดยด่วนโดยด่วนณประตูออกหมายเลข 41 ประตูออกหมายเลข
วิ่งเลย คือเรา รีบวิ่งมานะคะเพื่อมาถึงตรงนี้ ก็โอ้ย
41นกแอร์ขอบคุณครับ
ดีใจมาก ก็ เดี๋ยวไปเจอกัน
Good morning, it is a final call from flight DD 300.
ที่อุดรเลยนะครับ ถึงแล้วถึงอุดรแล้วครับ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปเอากระเป๋ากันนะครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวลุงก็จะมารับเนาะใช่เปล่าไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวเรา เลยเอากระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวรอลุงมารับเลยดีกว่า รับกระเป๋าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรารอลุงมารับกันนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากสนามบินนะคะ เพื่อที่จะไปเจออาของเรานะคะ ที่จะไป ประเทศลาวกับพวกเราในวันนี้ ระหว่างเดินทางนะคะ เราก็ขออนุญาตแวะถ่ายวิวทิวทัศน์นะคะ ที่ อุดรก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเจออาของเราเอง และในที่สุดเราก็เจออาแล้ว และเรานะคะก็ติดรถอาไปที่สถานีรถไฟนั่นเองนะคะ นี่สถานีรถไฟจะเป็นยังไงก็ตามไปดูกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็รอเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ <laughs> โอ้ my god แสงสวยมากเลย นี่ค่ะ เราก็มาเล่นกับโชลีที่สนาม
ต้องมุดแล้วก็สไลเดอร์ลงมา
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
มุดได้หรือเปล่า
<laughs> ก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็
ไปเลยไปเลย
รอ ไอคนหนึ่งเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไป เจอกันที่สถานีรถไฟกันเลยนะครับทุกคน
จริงๆเราไม่ได้ไปสถานีรถไฟกันนะคะทุกคน เพราะว่าเราพูดผิดนะคะ ก็นี่นะคะเราก็มาที่หนองคายนะคะ เพื่อที่จะนั่งรถตู้เพื่อที่จะ ไปประเทศลาวกันนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่เขาลงไปไม่ใช่หรอกเด้อ แม่ แม่ ที่ไกด์หมีไม่ใช่หรอกเด้อกูรำคาญทั่วนี่มึงรู้หลายแล้วมึงไปเองเลย
แล้วก็ อยากจะบอกว่า
มึงขับเองแล้วมึงอยากไปในตลาดเศร้าแน่
โจลี ตอนนี้เนี่ย
กูบอก
คนขับก
ว่าเฟอร์ร้านนี่บ่เสื้อกูอีก
็ ไป ประทับตานะครับ แล้วก็
เฟอห้ายังมีถอดนั้น
ตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะไปแวะไปกินข้าวกันนะคะ ก็ทุกคนก็จะเสียงดังประมาณนี้เลยนะครับทุกคน
มึงขับเอาเลย
เดี๋ยวเรากลับมา
ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเราถ่ายภาพมาทำไมคือเราไม่ได้ลงนั่นเองนะคะทุกคน
เรื่องหมูแดงฮะ ตามมาวันนี้เรากำลังจะมา แลกเงินกีบก่อน
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดเช้า
ตลาดเช้าของเวียงจันทร์นะครับ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็แค่มาเดินกันเฉยๆนะครับ
ห้องน้ำซ้ายมือ
ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้อะไรติดมือกันมาบ้างนะคะทุกคน
หนูจะไปไหน
โทลี่ไปไหน หลงนะหาไม่เจอนะ
นี่เธอขึ้นได้ยังไงอ่ะฮะ ลงมาเร็วเร็วไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้ว โอ้บันไดเลื่อนทำไมวิ่งเร็วจังเลย
มาลูกมาเร็ว ถ่ายโชลีด้วยสิ
ถ่ายแล้ว
นั่นใครอ่ะข้างหน้า
ถึงแล้วสถานีรถไฟ
ย่าให้แม่ใส่หมวก
<laughs> เนี่ยนะคนเยอะมาก คนเยอะมากคนเยอะมาก คนเยอะมากคนเยอะมาก
เดี๋ยวน้องลืม
คืออยากจะบอก คืออย่างนี้นะคะทุกคนอยากจะบอกว่า รอนู่นนะคะบ่าย 3ถึงจะได้ขึ้นปะ ตอนนี้เราก็ถึงลาวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ดูรถไฟ
เนี่ยแม่ ตู้เบอร์03ที่นั่งเบอร์14
บอกเลย รถไฟที่นั่นนะคะคือแบบว่าดีมาก มันน่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะคะทุกคนแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา ก็ รอเนาะ รอแล้วก็ตอนนี้ก็เช็คอินอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปถ่ายภาพบรรยากาศตอนขึ้นรถไฟกันดีกว่า ฮัลโหลสวัสดีจ้าทุกคนหนาวมากเลยค่ะ นี่ด้านหลังเราเห็นเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็รอเช็คอินกันอยู่เห็นกันไหมเอ่ย นี่ย่าเดินมาแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายต้นคริสต์มาสกันเนาะ เดี๋ยวเราขอตั้งกล้องถ่ายก่อนนะมาแล้วเดี๋ยว มาเจอกัน เดี๋ยวดูห้อง
ที่ห้อง
ใช่
ถ่ายเลยดิ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้หนาวมากนะคะ ไม่ไหวแล้วมาไหวแล้
แต่สวยมากอะ
ว จริงจริง
นี่ไง
โอ
สระว่ายน้ำเนี่ยอันเนี้ย
้ เนี่ยของจริงเนี่ยสระ
มีเป็นบาร์ด้วย โอ้โห
อย่า
จะเดินเล่นเหรอ
ไม่เล่นไม่ได้มีชุดว่ายน้ำเลย
ถ่ายรูปก่อนสวย
ที่นอนยังอยู่ในน้ำเลยอ่ะ
นี่นะคะทุกคนเห็นเปล่าเห็นกันเปล่า
เขาไม่ลงมาเลยตรงเนี้ย
นี่นะคะทุกคนถึงแล้วโรงแรม นี่ค่ะก็จะเป็นห้องของเรานะคะนี่ เห็นเปล่าโอ้ my god ห้องอาบน้ำไม่ได้นั่นสวยงามหลาย นี่ก็จะเป็น ห้องน้ำนะคะนี่ก็ห้องอาบน้ำ
ยังไม่ทัน
นี่ค่ะ
ไปเยี่ยมกินข้าวแล้วนะ
อ๋อยังโห
เตียง
จะเดินมาถึงปุ๊บเดี๋ยวนี้กำลังจะหยิบ
นี่ก็โซฟานี่ก็
ตรงนี้ ติดสระว่ายน้ำเลยลูก
เก้าอี้ก็ทีวี นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราดื่มด่ำกันข้างในโรงแรมกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาดินเนอร์กันบนเรือนะคะนี่อาหารเยอะ มากๆนะคะคือ คนขับรถเนี่ยเขาสั่งให้เราโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคนนี่นะคะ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  หลังจากที่เราอิ่มหนำสำราญกันบนเรือเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราก็มาเดินกันที่ตลาดคนเดินกันนะคะทุกคน นี่นะคะก็ของก็จะเยอะประมาณนี้เลยนะคะบางจุดเนี่ยก็จะขายเหมือนกันบางจุดก็จะขายต่างกันนะคะก็แล้วแต่ร้านนะคะบางร้านก็ราคาแพงมากบางร้านก็แบบพอๆกันกับไทยเลยก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนก็ อยากจะบอกเลยว่า
วันแรกที่เรามาเนี่ยคือเราไม่ได้ของอะไรกลับไปเลยนะคะ เพราะว่าของเนี่ยแพงโคตรเลยนะคะทุกคนก็ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จบทริปกันที่ตลาดคนเดินแล้วกันพักผ่อนแล้วจุ๊บๆจ้ะ
Good morning นะคะทุกคนนี่ก็เป็นวันที่2ในการมาอยู่ที่ <coughs> ประเทศลาวแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ อยู่หลวงพระบางนะคะ ทุกคนแล้วก็นั่งกินข้าวเช้ากันอยู่ ซึ่งเรากินเสร็จแล้วนะคะ แต่แม่ยังกินไม่เสร็จเลย และตอนนี้เนี่ยเราก็รอญาติๆทุกคนนะคะ มากินข้าวเช้า แต่บางคนก็ยังไม่ตื่นเลย ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าเสียงเป็นอะไร เพราะว่าเสียงหวัดกินนี่เองนะคะ ทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราสดใสแล้วดีกว่า อีอี เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังถ่ายรูปกันอย่างวุ่นวายกันอยู่เลย นู่นเห็นไหมเห็นไหม นี่นะคะ แม่ของเรา นี่ก็อาปุยแล้วก็ น้องๆสองคนแล้วนั่นก็อาบอยนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ เดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดนะคะ แล้วเราก็ได้ของมา นี่ได้เป็นกางเกง แล้วก็ เสื้อของน้องชายเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะไปกินข้าวเที่ยงนะคะ ตอนเช้าเรากินข้าวเช้าไปแล้ว อู้แสงสวยมากเลย นะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรารอรถแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วัดใหญ่สุอัม ละภูม้าเท้านะคะ ก็มาทำบุญกันนะคะ ก็แทน การเข้าไปในเมืองเก่าอันนั้นนะเนาะ เดี๋ยวเราว่าเราไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องฝากของเนาะ กว่าจะฝากของอะไรอย่างนี้ก็ต้องแบบว่ายากลำบากมากนะคะ เราก็เลยไม่ได้เข้า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะทุกคน ลมเย็นมากเลยนะคะ
อ่ะเร็วเร็วทักทายหน่อย เอาโทร
นี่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 
เอาข้าวเหนียวไปทำอะไรอ่ะ
ใครอ่ะใครเอาข้าวเหนียวไปทำอะไร
นะนี่
ใครวางไว้
ทุกคนยืนอยู่ตรงนี้
เขาให้กับ
หัวบันได
ฮัลโหล ฮัลโหล
ต่อไม่ได้
นี่นะคะแม่
หลงไปอยู่คนเดียวเลย
แล้วก็พี่ตอม นี่ก็ยาย่า นี่ลุงอโลกับพ่อนั่งอยู่ด้านหน้านะคะ
คนเยอะเยอะ
ไปลง ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปตลาดกันนะคะ ก็คือเราเนี่ยก็อยากจะบอกเลยว่าเรานั่งรถไฟ ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่า
อันนี้แล้ว
นี่
สี่ถุง
โอ้
ตอนแรก4 ถุงร้อย
<laughs>
จริงพี่แม่สงสารสาร4 ถุงร้อย5 ถุงร้อย
นี่คือสภาพผมพี่นะคะ
บอกอีนั่นใจโอนมา
ทำไมไม่รับ
เอา
เวลาลมพัดมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ตีกัน
ไปเดี๋ยวเจอกันที่ตลาด
ตอนละ8เลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดโพธิ์ศรีกันแล้ว
นี่ไง อะไรอะไร
นั่งค่ะ
รีมาที่นี่ก่อนลูกมาดูนี่ก่อน
ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ เดินไปซื้อของที่ระลึกกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็มานั่งกินข้าวกันนะคะ ที่ร้านแบมบูกันนะคะทุกคน
หลังยัง
หลวงพระบาง
ตอนนี้ข้าวยังไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวรอข้าวมาแล้วกันเนาะ
ใกล้ๆหน่อยดิ
เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
มองนู้นนะมองขึ้นไปข้างบนนั่นนะข้างหลัง
วั ดอะไรไม่รู้นะคะจำชื่อบ่ได้
ไปดูใกล้ๆ
ก็เดี๋ยวเราก็กำลังจะเข้าไปข้างในนะคะ
ลูก ถ่ายไว้นี่
นี่เราก็ซื้อตั๋วกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
นี่ไง วัดที่เป็น signature ที่นี่เลย
เนี่ยนะ
เออ
เชียงทอง
ร้อนอ่ะ
ตรวจบัตรเพื่อน
ทำบุญ
ตรวจบัตรตรวจบัตร
ตรวจบัตรเข้าสู่ส่งบัตร
15ดิ
ไม่ไข่นี่บอก
แม่นแม่น
เด็กเด็ก
นี่ข้างในวัดนะคะ เรา
นี่ไงเอาอันนี้ไปว่า
นี่นะคะทุกคนเราเข้ามาข้างในวัดกันแล้ว ร้อนมาก
แดดออก
สวยอยู่นะจริง
เดี๋ยวถือแล้วครับพี่บีถ่ายรูปไว้ให้หน่อยนะ
ยืนห่างๆอ่ะยืนห่างๆไม่ค่อยมีอะไรแต่เข้ามาใกล้ๆอ่ะสวย
เนี่ยปั๊ม
นี่
อย่าเพิ่งขึ้นไปถ่ายรูปกันก่อน มา ป๊าป๊ามาถ่ายรูปเลยยืนตรงนี้แล้วถ่ายรูปมายืนใกล้เขา
นี่นะคะทุกคนบรรยากาศรอบวัด นี่นะคะก็จะเป็นวัดที่เราไปไหว้มานะคะ นี่เห็นไหมผ่านมาแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถนะคะ เพื่อที่จะกลับโรงแรมกัน
สเก็ตบอร์ดแล้วก็สกูตเตอร์แล้วผูกไว้อะแล้วก็ต่ออย่างเงี้ย
กลับ โรงแรมกัน
น่าจะสนุกอยู่นะ
<laughs> เดี๋ยวทำหน้าอย่างนี้ดิ นี่นะคะห้องหรือว่า เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมแล้วก็ไปเขาดาวกันนะคะ
เฮ้ยตอนนี้มันไม่มาด้วยเนาะ
นะ
ไม่มาเนาะ
เจอกัน
ไม่เห็นนะ
เปิดเพลงถูกใจพี่บอยด้วย เค้กน่ากินอ่ะอะตอมเดี๋ยวเรากินเค้กกัน เค้กน่ากินอ่ะ
เอ
<laughs>
ดูดิ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านอาหารกันแล้ว เรามากินข้าวเย็นกันนะคะที่ ร้านพิซซ่านะคะแต่ไม่รู้ชื่อร้านนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราจะไปเขาดาวกันที่ โรงแรมนะคะแล้วก็ เดี๋ยวอาหารมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่นะคะทุกคนอร่อยกันมากเลยเด็กๆก็อร่อยกันนะคะ
คุณจะกินเอาไปเลยลูกลองชิมดู
Oh my god
อร่อย
เดี๋ยวรอพิซซ่ามานะคะ
เอาจานมา
Oh my god
กลิ่นเหมือนเห็ดทัฟเฟิล สนุกดอมละ
อันนี้ก็นี่นะคะ
ย่ากินอะไรน่ะ
เป็น
โอ้โห
อ่ะป๊าป๊าตากให้
ซุปทรัฟเฟิล
ซุปทัฟเฟิล
บีหน่อย
อร่อยไหม
อร่อยแม่ไม่น่าจะได้กิน
เอาเมื่อกี้เธอบอกมัสลูมไหมเหรอ
ก็มา
ฮัลโหลก็ตอนนี้นะคะก็ Happy New Year 2023 นะคะทุกคนก็ ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะมีเงินทองไหลเข้ามาเยอะๆเลยนะคะก็ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเราขอตัวอาบน้ำแล้วก็นอนก่อนนะคะเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้กลับอุดรแล้วบ๊าย Morning นะคะทุกคนนี่ก็เป็นวันที่3แล้วในการมาอยู่ที่ ลาวนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรา จะ ไปสถานีรถไฟแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่สถานีรถไฟเลยนะเพราะว่าตอนนี้รีบมากไปละ
มันมีความต่างเยอะ
นี่ตอนนี้เราก็อยู่ในยศกันแล้ว
เงินหนาก็ได้เปรียบนะ เออ มันต่างเยอะ
เป็นพนักงานบอก
เชอรี่เย้
เป็นหัวหน้า
เย้ ได้นั่งรถ เบนซ์พิเศษเอ้ย คนแรกคอยดูด้วยคนหน้าน่ะใครนั่งหน้าน่ะ พอบอกรถเสียทำหน้าหยีพอบอกว่าได้คันนี้วิ่งมาก่อนเลย
แมน ยังก็เสีย
ยังรถเสีย
ผมแม่งนั่งคันนี้ปักไฟมาคนแรก ลูกเลย
เจอกันจ้าตามนั้น ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สถานี รถไฟเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ เตรียมตัวขึ้นรถไฟกันนะคะแล้วก็ขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยว อยากจะบอกเลยว่าเดี๋ยวจะว้าไปอุดรต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปถ่าย vlog กันที่อุดรนะคะแล้วก็ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องขอตัวเดินทางกลับอุดรกันนะคะบ๊ายบาย